พวกต่อเติมบ้านเนี่ยแล้วทำให้บ้านคนอื่นเขาเดือดร้อนเนี่ยจัดการยังไง เดี๋ยวเบลจะเล่าให้ฟังค่ะ เคสเนี้ยเป็นเคสที่เกิดขึ้นสดๆร้อนๆเลย มีบ้านที่เบลซื้อเข้ามาหลังนึงเนี่ยค่ะ ตอนแรกเนี่ยสภาพบ้านก็อยู่ในโครงการปกติดีทุกอย่างไม่มีปัญหาเลย ล่าสุดเบล renovate เรียบร้อยแล้วกำลังจะขายลูกค้าเข้ามาดูเสร็จปุ๊บลูกค้าติเรื่องเดียวเลยค่ะ บอกว่าบ้านหลังข้างๆเนี่ยเขาต่อเติมส่วนด้านข้างเขาอะแล้วหลังคาเนี่ยมาชนกับรั้วบ้านพอดีทำให้เวลาฝนตกอะน้ำอะไหลเข้าบ้านหนักมาก เขาก็เลยบอกว่ากลัวจะมีปัญหากับข้างบ้าน เลยไม่ขอซื้อบ้านหลังนี้แล้ว โอ้โห งานเข้าเลยค่ะทีนี้กำลังจะได้เงินอยู่แล้วอะลูกค้าติดปัญหาเล็กๆแค่นิดเดียวอะค่ะ วิธีแก้ง่ายๆนะคะ ถ้าเกิดใครเจอค่ะ ให้ไปแจ้งกับนิติค่ะ แล้วก็ให้ไปคุยกับบ้านข้างๆให้เขาอะไปทำรางน้ำค่ะ ให้น้ำเนี่ยมันไหลจากหลังคาเขาอะแล้วก็ไปลงในพื้นที่บ้านของเขา เรื่องมันก็ง่ายๆแค่นั้นเองค่ะ แต่มันก็มีหลายๆคนนะที่ไม่ยอมทำค่ะทุกคน จนต้องมาเกิดคดีฟ้องร้องก็เห็นกันมาเยอะแล้ว ใครที่เคยเจอเคสแบบนี้เม้นมาแชร์กันหน่อยสิว่าจัดการกันยังไงบ้าง